สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับผม ตอนนี้ตีสองกับสี่สิบเอ็ดนาทีครับพี่น้อง พอดีเพิ่งมาถึงบ้านครับผม ก็อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นสายครับผม กลัวตื่นไม่ทันนะฮะ ตอนนี้ตีสองกับสี่สิบเอ็ดนาทีครับผม เป็นคืนวันที่เก้านะครับ เดือนมิถุนาปีห้าหกนะครับ ก็มันเป็นของวันที่เก้าแล้วนะครับ วันนี้มีสินค้ามาฝากพี่น้องก็หลายรายการครับผม มีไมค์ลอย มีแหลกไม้ มีในส่วนของขาตั้งมอนิเตอร์ครับผม เป็นแบบเหล็กนะครับ แล้วก็จะมี cross มีแหลก มีไมค์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของมิกเซอร์นะครับ แหลมนะตัวนี้ผมเอามาบวกกำไรร้อยร้อยนะครับผมนะตัวละร้อยก็พอนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังก่อนนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ในท้ายรถอีกนะครับ ใครสนใจก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด หก เจ็ด โทรมาแล้วกันครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหลอดไฟนะครับ เป็นลายธงชาติเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนี่นะก็ถือว่าหลอดยังใหม่อยู่เลยครับ นี่หลอดใหม่ครับผม เหล็กก็ใหม่นะครับ แล้วก็มีสายให้ด้วยนะครับ สายนี่น่าจะยาวพอสมควรนะนะเป็นสายใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเป๊กให้นะครับผมทำมาอย่างดีเลยนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่เสียบเหล็กกัมมันไนอย่างดีนะครับโหลดก็เป็นโหลดใหม่นะครับผมรัดสายลงสายรัดให้เรียบร้อย ปลั๊กเป็นวีน่าทุกตัวนะครับผมสายเป็นสายหนาครับพี่น้องนี่นะตัวนี้หลอดไฟนะครับเป็นลายธงชาติมีทั้งหมดแปดต้นนะครับมีทั้งหมดแปดต้นนะครับแล้วก็แถมสายให้น่าจะยาวพอสมควรนะตัวนี้นะครับมีเป๊กให้ชุดนี้ สองพันห้าร้อย เด้อพี่น้องนะครับใครเอานะครับรับประกันว่าใหม่มากครับผมนี่นะใหม่กริบเลยครับผมนะโหลดใหม่ๆเลยครับโอ้ลืมดูครับผมว่าแสงมันจ้าใส่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดก็รอชมตอนเช้าอีกทีก็ได้ครับนี่สายเป็นสายสีดำเด้อนะครับโอ้กล่องทำไมไม่ชัดเลยเนี่ยรอถ่ายตอนเช้าซะบ่เหรออันนี้จะเป็นในส่วนของเสาไฟมีทั้งหมดแปดต้นให้สายให้เป๊กรับประกันว่าใหม่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทใครเอาก็มารับเองที่เมืองบุรีรัมย์เด้อราคานี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของมีอะไรบ้างด้านในนะครับ ไปตรงไหนอ่ะ ให้ดูสิ โอ้ ไปเข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวกระสือจะออกมาหากิน <laughs> นะเออนะจะตีสามแล้วครับผมเออบ้าโบคอแตกขายของตอนตีสอง นะครับ มาดูในส่วนของไมค์ลอยครับผมตัวนี้ไมค์เอี่ยมเลยครับผมนี่ นะฮะเป็นแบรนด์ของ เจ บี แอล นะครับแต่ไม่รู้ว่าเทหรือเปล่านะนี่หัวไมค์ครับพี่น้อง ใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งแล้วละครับผม อันนี้จะใช้งานน้อยมากเลยครับพี่น้องนี่ น่าจะใช้งานน้อยมากครับผม เนี่ยครับผมใหม่เลยครับผม นี่นะครับ นี่สวยงามมาก นะอันนี้เป็น ไมค์ลอยมีชุด เสาให้นะครับ มีสายสัญญงสัญญาณ อะไรของเขาก็ไม่รู้ นี่นะครับ ตัวนี้ผมเอามา ทำกำไรแล้วกัน นะครับตัวนี้ขออนุญาตขายในราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมเพราะว่า สภาพใหม่มากครับผมเหมือนได้มือหนึ่ง นะครับแต่กล่องนี้ไม่ใช่ของเขานะ นะครับนี่ นะฮะสองพัน แปดร้อย บาทครับพี่น้องใครหาอยู่เด้อ นะฮะตัวนี้เป็นคลื่นตัวใหม่มั้งนะฮะไม่แน่ใจ นะครับน่าจะโอเคแล้วก็มาส่วนในไม้ ไม้อ่าไม้สาย นะครับตัวนี้จะเป็นของเทมหาจักรนะครับ เป็น พี จี เอ สี่แปด นะฮะตัวนี้มือหนึ่งก็น่าจะประมาณ พันกว่าหรือเกือบ สองพัน นะหัวบุบนิดนึงครับผม ไม่มีผลนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพสวยๆเสียงหนาเลยครับตัวนี้ อันนี้ขายในราคาเก้าร้อยบาทด้วยพี่น้อง นะฮะตัวนี้เก้าร้อยบาทครับผมใครเอามีเข้ามาตัวหนึ่งนะครับเป็น พี จี เอ สี่แปด นะครับ มาช่วยกันหน่อยแล้วก็มาในส่วนของ ไมค์นะครับตัวนี้เป็นของเป็นของอะไรเนี่ย นะเอ่อเป็นของยูโกนะครับตัวนี้ นะฮะนี่นะครับ อันนี้สภาพก็สวยนะพี่น้องนี่นะครับผมสวิตช์สวิตช์อยู่ครบครับ นี่นะฮะน่าจะคลื่น U นะตัวนี้นะครับผม รับสัญญาณได้ไกลอยู่นะครับสภาพไมค์โอเคเลย นะครับแจ๋วเลยนะฮะ นี่นะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผมสวยครับนี่ นะฮะมีตัว กันกลิ้งไมค์ให้เรียบร้อย นะครับใช้งานได้ไมค์ได้ทั้งสองตัวนะครับแล้วก็กล่องนี่นะครับตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรับเองที่เมืองบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มาเจ้าตัว ตอง A ไออะไรนะ อี ที หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ นะครับตัวนี้มี ลูกไม้มาทั้งสองนะครับแต่ก็ มีถามว่าโอเคไหมก็ใช้งานได้ทั้งสองตัวนะ นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมลองให้แล้ว นะครับใช้ได้ทั้งสองตัว นะครับผมอันนี้จะเป็นของ Pro Eurotech นะครับผม อันนี้ขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาท ส่วนตัวนี้ สองพันแปดร้อย บาทนะครับใครสนใจตัวไหนก็โทรมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ลงให้แล้วนะครับ มาดูในส่วนของมิกเซอร์ครับผมพี่น้อง นะฮะมิกเซอร์มิกเซอร์นะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นมิกเซอร์ K-Power นะครับผมสภาพโดยรวมสวยมากครับผมนี่ นะครับตัวนี้ไม่มีสนิมเลยเด้อพี่น้อง นะฮะ นี่แจ๋วๆเลยพี่น้อง นะครับตัวนี้ขายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม นะฮะตัวนี้มีประมาณเก้าช่องนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้องนี่นะฮะสวยๆเลยครับผม นะ สภาพมือสองแต่เหมือนได้มือหนึ่งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม มาดูในส่วนของของหายากครับผมช่วงนี้ นะครับเป็นแหลมครับผม นะครับเป็นแหลม อ่า พี เอ นะครับผมตัวนี้ น่าจะใช้งานน้อยมากไม่มี คือใช้งานแค่ลงนะครับผมนี่ ตอนนี้ก็มือหนึ่งเกือบเจ็ดร้อยแล้วนะครับนี่ นะครับวอยเทไหมโอ้วอยเทครับพี่น้อง นะครับบวกลบยังอยู่ครบครับผม นะวอยเททั้งสองตัวเลยครับผมสภาพมือหนึ่งเลยครับผมนี่ นะแต่เอามาปล่อยให้พี่น้องในราคามือสองนะครับมีทั้งหมดสองตัว นะครับขออนุญาตขายในตัวในราคาตัวละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม สี่ร้อยแปดสิบ บาทเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้ก็กำไรตัวละสี่สิบ บาทเอาแค่นั้นแหละครับผมนะฮะ มาดูในส่วนของดอกลำโพงสิบสองนิ้วครับผมนะครับเป็นของนาโนวาครับผมนี่ นะนาโนวาสภาพนี่ ก็สวยนะผมว่าเดิมนะพี่น้องหรือไหม นะนี่ครับรอยดอกรอยอะไรนี่ยังสวยเลยครับ นี่ครับผมดำปึ๊ดเลยนะอีกดอกหนึ่งก็เนี่ยครับ สิบสองนิ้วนะครับผมเป็นของนาโนวานะครับตัวนี้ นี่ครับ อ่า เอ็น วี หนึ่งสองสองห้า นะครับผมตัวนี้ ขายยังไงอ่ะ <laughs> ขายเท่าไหร่ดีอ่ะ อืมนะฮะ อันนี้ขอ ดอกละกี่บาทพี่น้อง นะ เอากำไรร้อยเดียวพอมั้งเนาะ อืมนะครับผม ดอกนาโนวานะครับ ตัวนี้ขอ ดอกละเจ็ดร้อยแล้วกันเนาะ นะครับไหวไหมพี่น้อง นะครับกำไรร้อยเดียวครับผมเอามาก็ดอกละหกร้อยแล้ว นะครับขอกำไร ร้อยเดียวก็พอนะครับผมดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะใครไหวก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกหน่อยครับผมนะช่วงนี้เวลาไปถ่ายเครื่องเสียงก็ถ้าเห็นตัวไหน ที่ราคาพอเอามาได้ก็จะเอามาฝากกันเด้อครับ มันในส่วนของเหล็กนะฮะตัวนี้น่าจะสามถึงสี่ ยู นะครับพี่น้องนะครับเป็นเหล็กไม้บ้านๆนะครับนี่ นะครับเน้นให้รับเองนะครับผมพี่น้องเอ้ย นะส่งก็น่าจะลำบากครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ สี่ ยู นะครับผมลึกก็น่าจะเกือบสิบเก้านะครับ เป็นเหล็กไม้ครับผมสภาพก็ถือว่าโอเคนะ นี่ครับผมนะฮะตัวนี้ขออนุญาตขายในราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม อันนี้ขอกำไรแค่แปดสิบบาทก็พอเอาแค่นั้นพอสามร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็มาในส่วนของเหล็กครับผมตัวนี้ก็เนี่ยครับผมสามารถใส่เครื่องปรุงได้ทั้งหมด ก็ สี่ ยู ครับพี่น้องนะครับฝาปิดซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับผมเป็นลายแคปรา นะครับตัวนี้จะเป็นเหล็ก สี่ ยู นะครับผมไว้ใส่เครื่องปรุงเนาะเป็นของ Modify เด้อ ตัวนี้เอามา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับขออนุญาตขาย หนึ่งพันหกร้อย แล้วกัน นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับขอกำไรร้อยเดียวก็พอนะครับรับเองเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาในส่วนของเหล็กนะครับตัวนี้น่าจะ สอง ยู นะ นะฮะตัวนี้น่าจะ สอง ยู ครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีตัวใส่ด้านในก็จะเป็น คล้ายๆกับมีเนียมนะฮะหาน็อตใส่เอาเองแล้วกันนะครับตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบ บาทเป็นเหล็ก สอง ยู นะครับสภาพโดยรวมก็โอเคนะนะครับตัวนี้ถลอกนิดหนึ่ง นะครับผม สามร้อยห้าสิบ บาทครับผมเป็นเหล็ก สอง ยู นะครับสภาพโดยรวมไม่มีแตกนะครับผม นะฮะแล้วก็มาในส่วนของขามอนิเตอร์ครับผม นะฮะตัวนี้ จะอยากให้พี่น้องได้เอาไปใช้มากเลยเพราะว่าเนี่ยครับส่วนมากเราจะเห็นเป็นพลาสติกนะครับแต่ตัวนี้นี่ครับผมเป็น เหล็กเด้อพี่น้องนะฮะมือหนึ่งก็ขายอันเท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันนะนะครับแต่ตรงนี้เป็นเหล็กเด้อพี่น้องนี่ นะฮะตัวนี้ ผมเอามาตัวละสี่ร้อยบาทนะครับผมผมขออนุญาตขายตัวละห้าร้อย ตัวละห้าร้อยแล้วกันต่อตัวนะ ตัวละห้าร้อยบาทครับพี่น้องนะฮะ ขออนุญาตขายตัวละห้าร้อยบาทถ้าใครเอาก็เอาถ้าใครไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสินค้าในรอบดึกของวันนี้ดึกจริงนะครับผมสนใจตัวไหนก็กริ้งกรางทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไมโลยนะครับ เจ บี แอล ตัวนี้ขออนุญาตขายในราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็ตองหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับส่วนยูโก หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็จะมีหลอดไฟอยู่ด้านนอก นะครับชื่นชอบตัวไหนกริ้งกรางทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด หก เจ็ด นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้าน Facebook ฮิมุระตัวอลูมิเนียม นะครับผมพี่น้องโอ้ไม่ไหวแล้วครับพี่น้องง่วงนอนมากเลยตอนนี้ขอนอนก่อนเด้อ